ทุกคนคะจากที่สาวน้อยเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แต่หลังจากที่สาวน้อยเฮ็ดผ่านไปได้สี่มื้อแล้วนี่ค่ะ ผลที่สาวน้อยโบนำออกไปตากแดด หรือเอาไปวางไว้ตรงที่มีแดดแสงแดดแฮงหรือแสงแดดจัดจ้านนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ น้ำจุลินทรีย์เพิ่นก็เลยบ่เปลี่ยนสีน่าจะนะคะอ่าแล้วเพิ่นก็มีคนแนะนำสาวน้อยบอกว่าต้องเอาไปวางไว้ที่มีแดดจัดค่ะ แสงแดดแห้งๆค่ะ เพื่อว่าอ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่นสิได้เจริญเติบโต และก็ขยายพันธุ์ได้ดีค่ะพี่น้องคะอ่า อันนี้หลังจากสี่มื้อแล้วค่ะนี่ค่ะน้ำอ่าจุลินทรีย์ของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ยังบ่เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าเดี๋ยวสาวน้อยสีนำเอาเพิ่นออกไปไว้ตรงที่แดดจัดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราแล้วอ่าสาวน้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ อันนี้สี่มื้อแล้วค่ะ ที่สาวน้อยเฮ็ดอ่าได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสิลองเอาไปตากแดดเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอ่าอาจสิ สิทานบ่หรือบ่ทานสาวน้อยก็บ่จักเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าต้องเฮ็ดแล้วมื้อแรกแล้วก็คือต้องเอาไปไว้ตรงที่มีแสงแดดเลยค่ะ แต่สาวน้อยเอาไว้ตรงนี้เพิ่นบ่ถูกแดดเนาะค่ะคำว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะอ่าเราต้องทำความเข้าใจสาวน้อยอ่าอ่าฮู้ฮู้เท่าบ่ถึงการเนาะอาจสิต้องเรียนรู้อีกหลายค่ะอ่ะเดี๋ยวสาวน้อยสิเอาออกไปไว้ตรงที่มีแดดค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวคนไปก่อนค่ะ อ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยสิเก็บเพิ่นไว้ตรงนี้เนาะ ตรงนี้สึกแดดหมดมือหมดเว้นค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวน้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ เกี่ยวกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราค่ะว่าเพิ่นสิเปลี่ยนสีหรือบ่เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งจ้า